สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงจะมาแนะนำไม้ดอกกระถางนะคะ ที่ปลูกง่ายทนแดดดูแลง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ชื่อว่าหลิวไต้หวันนะคะ เพื่อนๆหลิวไต้หวันเป็นไม้พุ่มคลุมดินขนาดเล็กนะคะ กลีบดอกขนาดเล็กนะคะ เป็นพืชที่สูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆนิยมปลูกเป็นไม้กระถางหรือไม้คลุมดินนะคะ เพื่อนๆเป็นไม้ดอกที่ให้ดอกตลอดทั้งปีนะคะ ลักษณะกลีบดอกเป็นสีม่วงอมชมพูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ หลิวไต้หวันเป็นพืชที่สามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำกิ่งได้นะคะ เป็นพืชที่ชอบแสงแดดเต็มวันแล้วก็น้ำพอสมควรนะคะ เพื่อนๆ ที่แรกปิงก็ซื้อมากระถางเดียวนะคะ ประมาณยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วปิงก็เอามาชำกิ่งแยกได้หลายกระถางมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด กระถางแล้วนะคะ หลิวไต้หวันถ้าขยันตัดแต่งกิ่งกิ่งเขาก็จะแตกเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วดอกเขาก็จะออกดกด้วยนะคะ เขาให้ดอกตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าได้รับแสงแดดเต็มวันจะยิ่งให้ดอกเยอะนะคะ ดอกของหลิวไต้หวันกลีบดอกค่อนข้างจะบางนะคะ เขาก็จะร่วงเร็วร่วงโรยเร็วนะคะ เพื่อนๆ แต่เขาก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาให้เราได้เห็นเรื่อยๆ ได้ชมเรื่อยๆนะคะวิธีการปักชำหลิวไต้หวันก็คือเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปนะคะ เพื่อนๆนำไปปักชำนะคะ ปักชำต้องให้ดินชุ่มอยู่ตลอดนะคะ ไม่ให้เหี่ยวนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยากรู้ว่าเขาออกรากเมื่อไหร่แนะนำให้ชำใส่ภาชนะที่เป็นสีใสหรือว่าแก้วพลาสติกนะคะ เพื่อนๆ จะทำให้เรามองเห็นรากของเขาได้ง่ายนะคะ พอรากเกิดแล้วเราก็มาเปลี่ยนกระถางแบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆ ดอกของเขาไม่มีกลิ่นนะคะ มีเพียงแค่สีสันที่สวยงามแล้วก็ดอกขนาดเล็กน่ารักกระทัดรัดนะคะ ปิงก็ปลูกเป็นทางเดินนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ที่โคราชบ้านปิงก็ฝนตกด้วยนะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ เขาเป็นพืชที่ให้ดอกที่ปลายยอดนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าขยันตัดแต่งกิ่งให้เขาแตกยอดเยอะๆ เราก็จะได้ดูดอกเยอะๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้ปิ๊งขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตต้นอะไรให้ดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ